สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับ Mister Friend Vester คนเดิมเช่นเคยนะคะ ขอต้อนรับสู่เกม The Crooked Man Part ที่สองนะคะ โอ้โห แล้วก็มาอยู่ที่ตรงนี้หน้าอะไรสักอย่าง โรงแรม ลู ลู ลูฮินฮิม ฮึม <laughs> ไม่ไม่รู้ เข้าไปกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการสำรวจห้องต่างๆอยู่เนาะ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งห้า ล็อก ล็อก เปิดไม่ออก นี่ก็เปิดไม่ออก เปิดไม่ออก ล็อก ล็อก โอเค จำไว้ฝั่งขวา ประตูล็อกหมด หมดเบย เปิดไม่ได้เบย ถ้ามีเรื่องไมค์ช็อตก็กราบขออภัยอย่างสูงนะคะ เย่ ล็อก นาฬิกาหยุดเดิน รูปวาด ห้อง staff มันไม่มีลูกบิดประตู doorknob แปลว่าลูกบิดประตูนะ ฝั่งนี้กันบ้าง ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์เจ็ด ล็อก เปิดไม่ออก นี่เปิดไม่ออก เปิดไม่ได้ เฮ้ย ห้องนี้เข้าได้ save ก่อน อืม ห้องน้ำ ตู้ ไม่มีอะไร เตียง มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเนาะ ตรงนี้เรามีอะไรไหม มีบางอย่างในลิ้นชัก Treasure Hunt เกมล่าสมบัติ ชั้น Dear Mom Dad ถึงพ่อและแม่ ฮะ ล่าสมบัติเหรอ เหมือนจะมีเด็กวาดขึ้นมานะ เราเก็บได้ไหมเนี่ย มีแต่ paper script Treasure Hunt ต้องมาดูตรงนี้เหรอ เหมือนเป็น puzzle นะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที อันนี้ไม่เปิดไม่ออก อันนี้ล็อก อะไรเนี่ย staff only ต้องการ passcode ต้องการรหัสในการเปิด โอเค ชั้นแรก เคลียร์แล้วเนาะ ชั้นสอง อุ้ย ห้องนี้เข้าได้ มีอะไรบ้างไหมเนี่ย เตาผิง ไม่มีอะไร Today program three piano อะไรวะ Grand piano อืม รู้ดี มีหัวกวางด้วย กวางภูเขา ห้องอาหาร มีอะไรปะ อุ๊ย อะไรวะ ฮะ มีบางอย่างอยู่ในนี้ อ๋อ ไอ้นี่แน่เลยที่มันเชื่อมกับ อะไรวะ ไอ้แผนที่เมื่อกี้ เออ พอเห็นว่ามีอะไรวะ มงกุฎนี่แหละ เอ๊ะ ฉันเจอตามแผนที่นั่นไง ถูกด้วย ถึงว่ารูปโต๊ะมันดูคล้ายๆ ยังไงสักอย่างเนี่ยแหละ เราได้อะไรมาเนี่ย มีกุญแจเล็กๆ แล้วก็มีโกคี กุญแจสีทอง ห้องนี้ สองศูนย์เจ็ด สองหนึ่งศูนย์ เปิดไม่ได้ เฮ้ย บาร์ บาร์ เข้าไปเลย ล็อก กำ เปิดไม่ออก ล็อก โอ้ย จามแป๊บนึง <coughs> โอ้ย จะจาม มีกุญแจเข้าได้ไหม ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ กำ อืม ให้เป็นไหนต่อเนี่ย เปิดไม่ออก ห้องสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หก นี่ก็เปิดไม่ได้ เอาห้องนี้เข้าได้นี่ อุ๊ย อะไรวะ อ๋อ เออ เดี๋ยว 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 แป๊บ แป๊บ อ่ะ ขอโทษนะ เมื่อกี้ตกใจแล้วมือ มือมันลั่นไปเอง อ๋อ กระจกแตก มีบางอย่างอยู่ในนี้ ได้โน้ตสคริปต์กระดาษโน้ต สถานที่พิเศษ เอ่อ ผู้หญิง อะไรเนี่ย ชอบห้องนี้มาก เป็น เป็นห้องที่น่ารัก และมีกระจกบานใหญ่ เขาช-ชอบที่จะมากินอาหารที่นี่ แต่ว่าสำหรับฉันแล้ว ฉัน อะไรวะ ไม่รู้ว่ะ ดูรูนเพจเอ็นไม่รู้ โอ้ แปลไม่ออกว่ะ So he got dumb ฮะ เขาผู้ชายดูงี่เง่ามาก Home did mention special อ๋อ มันเหมือน เหมือนโน้ตที่แมนชั่นที่ฉันเจอตอนนั้นเลย Where could he be เขาอยู่ที่ไหน ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้มีอะไรไหม ไม่มี นอกหน้าต่างไม่มีอะไร เออ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษนะ หวังว่า อืม ก็ไม่มีจริงๆ ออกไปก่อน เปิดไม่ออก นี่ก็เปิดไม่ได้ The door is locked. Tick the door. อ่า ใช้ Go Key เปิดห้องนี้ได้ เข้าไปเลย เชดเหมือนห้องสมุด เฮ้ย ทำไมมีกุญแจขนาดมหึมาอยู่นี่เนี่ย อาคี ห้องหนึ่งศูนย์เก้า อืม สมุดโน้ต Cry of the Unseen Unseen อะไรอะเกี่ยวกับนิทานความมืดอะ อืม some kind of what the โอ้ย แปลไม่เป็นว่ะ แต่มันบอกเหมือนพอจะชอบนะ ฮะ เสียงอะไรนะ เหมือนมีเสียงคนวิ่ง Q to R O to P อันนี้น่าจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ เซฟก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิต มีบางคนอยู่ที่นี่ เป็นเสียงคนวิ่งนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เราได้กุญแจห้องหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้ามาใช่ปะ รู้สึกจะอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด ถูกปะ อ่า ถูกเด้อหนึ่งศูนย์เก้าก็ห้องนี้ เปิดเลย unlock the door เฮ้ย มีบางอย่างอยู่บนนี้ แกหยิบไม่ถึงเหรอเดวิด อีเดวิด อ๋อ อันนี้เลื่อนได้ อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวออกออกแล้ว ออกแล้วมาใหม่ ฮึบ อืม ฮึบ โอเค ดูซิบนตู้เสื้อผ้ามีอะไร คัตเตอร์ เออ เศษ อะไรวะ เศษคัตเตอร์ เอามาทำอะไร เซฟก่อน มันต้องใช้แงะห้องไหนเนี่ย เสียงเปียโน รู้สึกว่า เปียโน จะอยู่ห้องข้างบนนี้ ห้องนี้สินะ เอ้ยเล่นดีอะเนี่ย เพราะเพราะเพราะตบมือให้ ใครอยู่ในนี้ <laughs> ใครน่ะ โอ้โห ตึงเลย เออ ฉัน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 ขอโทษที่ที่ฉันมาที่นี่แค่เห็นเปียโนมัน เออดูดีนะฉันฉันเลย เออเออเออขอขอโทษครับผมผมนึก เออฉันฉันไม่ใช่สตาฟของโรงแรมหรอกนะมันมันมันเป็นไรหรอก เออ คุณเป็นใครน่ะ ผมชื่อเดวิด เออนะ look for guy for แล้วแล้วแล้วคุณล่ะ ฉันชื่อซิสซี่ ฮะ ฮะ ซิสซี่ นี่ไอโคดเออรู้ไหมที่นี่มันอันตรายนะ ฉัน ฉัน ฉันเคยอยู่โรงแรมนี้มาก่อน มันเป็นสถานที่สำคัญสำหรับฉันนะฉัน ฉันเลยกลับมันกลับมาอีกครั้ง อ๋อ งั้นเหรอ เออ แต่แต่ว่า Little Box รับอะไรวะ งง วอสเกพี่เออเหมือนไอ้ผู้หญิงมันจะให้เราช่วยตามหาของอะไรสักอย่างอะนะ We going to ในบอกอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ซิซี่ก็บอกว่าเออถ้าจะไปก็เดวิดระวังตัวด้วยนะ ผู้หญิงมันไปตามหากล่องใบเล็กๆอะไรสักอย่างนี่แหละแมนตกใจหมดเบย เฮ้ย เอิมเรามีอะไรบ้างเนี่ย มี คัตเตอร์ เอาไว้แงะห้องไหนล่ะ คัตเตอร์ มันต้องมีสักห้องแหละที่ต้องแงะออกอะห้องนี้ไม่มีนะ มัวก็แล้วกัน ห้องนู้นเราก็ไปแล้วเนาะไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษ อืมคัตเตอร์ มันจะมีห้องไหนที่มันมีอีเวนต์อีกวะ ล็อก อันนี้ก็ต้องการ อ้าว คัตเตอร์คัตเตอร์ อ๋อเอาคัตเตอร์แงะประตู คัตเตอร์แงะลูกบิด อ่ะโน้ตบุ๊ก ศูนย์ทับ x door in room อะไรเนี่ยห้องน้ำในห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดต้องการซ่อมแซม มีกุญแจในนี้กุญแจห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดกำ save มี item อะไรมั่งเนี่ย มีกุญแจห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดอันนี้มีประตูด้วย ไม่มีลูกบิดประตู หืม ฉันได้ยินบางอย่าง มีคน ล็อกประตูจากข้างใน ฉันฉันควรจะหาทางเปิดมันออกนะทางเปิดก็คือต้องลูกบิดประตูไง เราได้ห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดมาแล้วเนาะ หนึ่งศูนย์เจ็ดฝั่งนี้เปล่าวะเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดฝั่งโน้นมันหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เจ็ดก็ห้องท้ายสุดปะ อันนี้สตาฟห้องนี้ปะ อ่าถูกด้วย save ก่อน แล้วเมื่อกี้มันบอกว่าในห้องน้ำใช่นะ ยังไม่เข้าเว้ย เข้าก็ได้ ชักโครก The door no doorknob ต้องการลูกบิดประตู The doorknob หืม ห้องนั้นก็ไม่มีลูกบิด งั้นก็ใช้มันเลย ไม่ได้เหรอโอเคแสดงว่าต้องไปอีห้องนั้นทีนะ ที่มีเสียงคนร้องไห้ ถูกปะเออ เสียงคนร้องไห้หรือทำอะไรไม่รู้นะเซฟกัน เผื่อตาย ใส่ไปเลยเดวิด เย่มีลูกบิดประตูแล้ว เปิดเลย ก็ห้องธรรมดา นิยาย มีแผนที่อะไรเนี่ย มีอะไร เอ้ย อะไรเนี่ย อืม มีบางอย่างอยู่ใต้นี้ งัดออกมาเลย เพราะสีพื้นแปลกกว่าทางอื่น อ้าว อะไรเนี่ย แล้วตูได้อะไรมาเนี่ย ไม่มีอะไรหรือว่าอะไร ไม่รู้ โอ้ย งง โทรศัพท์ ฮัลโหล ไม่มีอะไร ตรงนี้มีทางขึ้น อุ๊ย ลงได้ ฮะ มันเปิดได้ มี แสดงว่าต้องมีห้องอยู่ใต้นี้ ฉันจะลงไปสำรวจนะ เออ ตูมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ฉันต้องการไฟ เออ สมออะดะเอาวันเดอร์ให้ อ๋ออ๋อไอ้นี่ไง ไฟแช็กมันไง เออ เดินมั่วอยู่นาน อ่า สว่างแล้ว อืม เหมือนเป็นห้องเครื่องยนต์ป่ะ หรืออะไรสักอย่าง เราต้องเดินดู เฮ้ย คุณเห็นนั้นป่ะ เห็นเหมือนกันป่ะ มีเงาอะไรสักอย่างอยู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอ save ก่อนได้ไหม save ไฟล์สามก็แล้วกัน เราจะไปดูกันว่านี่คือใคร ฮะ มีบางอย่างอยู่ตรงพื้น เออ คุณ คุณโอเคไหม ทำไมถึงล็อกจะ เฮ้ย อะไรนะ อะไรนะ คุณโอเคไหม เฮ้ย ตัวว่ามันไม่โอเคแล้วเดวิด เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย ออกไปนะ อย่า อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ เดวิด ขึ้น เฮ้ย คือ ตายแล้วไป ออกไป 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 เช็คออก เออ ออกไป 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 เออ อะไรวะ คอกกี้แมนเหรอเมื่อกี้ เออ อะไรนะ อย่าบอกนะว่า คอหัก ผู้ชายคนนั้นคอหัก คล็อกคอกกี้แมน อะไรเนี่ยนะเดฟอร์บินเดียวมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย ที่ฉันควรหาบางสิ่งรู้สึกฉันฉันเหนื่อยแล้วแล้วแล้วฉันก็รู้สึกป่วยด้วย เออฉันควรหาซิสซี่ดูว่าเธอจะมาหรือยัง ตรงนี้ไม่น่ามีอีเวนต์ save กัน เออ จะบ้าตาย ซิสซี่เหรอ เมื่อกี้เราบอกให้เจอห้องช่องที่อะไรวะแกรนเปียโนป่ะ เธอยังไม่มาเบย แล้วเราให้ซิสซี่ไปอยู่ห้องไหนล่ะ อุ้ย อะไรวะ what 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 ซิสซี่ซิสซี่อยู่ไหนซิสซี่ come on ซิสซี่ห้องนี้เหรอซิสซี่ ไม่ใช่ แต่มันห้องไหนวะซิสซี่ซิสซี่ ฮะ เอ้า ซิสซี่เกิดอะไรขึ้น ฉันฉันฉันจะมาดูตรงหน้าต่างแล้วจู่ๆพื้นมันก็บึ้มลงไป ซิซี่โดดมาเลยไม่ไม่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกไม่ฉันฉันทำไม่ได้หรอกฉัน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 กลัวมันมันไกลมันสูงแล้วรูมันก็ใหญ่ด้วยเร็วหน้าซิซี่ไม่มีอะไรต้องกลัวเร็วเข้าฉันฉันจะจับเธอไว้เออย่าโอ้โห โอเคฉันช่วยเธอได้เธอเป็นไรไหมซิซี่ ซิซี่ ฉันกลัว ฉันกลัวมากเลย ไม่ ฉันฉันฉันไม่ชอบความมืด ทำไมทำไมฉัน อื้อหือ มันจะทุกอย่างจะโอเคซิซี่ไม่ต้องกลัวฉันขอโทษถ้าถ้าฉันรู้ว่าเธอกลัว ฉันฉันจะอยู่ข้างเธอฉัน อย่าร้องไห้นะ เออฉันฉันขอโทษคือฉันกลัวจัดแล้วแล้วก็เออโอเคไม่ไม่เป็นไรถ้าถ้าเธอไม่บาดเจ็บก็โอเค แหมมีอีเวนต์โรแมนติกเกิดขึ้นนิดนึงนะ เออ ฉันฉันควรตามหาอะไรต่อไปอ๋อยังยังยัง คือฉัน โอเคคูดบีนไอมันมันเป็นสถานที่สำคัญอะไรฉันอะไร อิ อะไรวะงงวะ มันก็คุยเรื่องความหลังของเซสซี่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ ก็โอเคว่ากันไปคุยคุยไปคุยไปคุยเต็มที่เลยขี้เกียจแปล แต่ก็คือมัน มันคุยเรื่อง ความหลังของซิซี่แล้วก็ขอบคุณเดวิด ที่ช่วยเหลือนะ รูขนาดเบ้ง เออ จะบ้าตาย เฮ้ยเหนื่อย เราต้องไปไหนต่อเนี่ย ได้ของอะไรมาบ้างเนี่ย อืม ไอห้องเนี้ยมันคือห้องอะไรของมันวะ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอีเวนต์อะไรพิเศษ ตรงนี้ก็เกมล่าสมบัติก็ไปแล้ว ห้องฝั่งนี้อ่ะ มีอะไรไหม ก็ไม่น่ามีเลย บาร์ก็ล็อก นี่ก็ไม่เปิด นี่ก็เปิดไม่ได้ นี่ก็ล็อก เติบอีกแล้ว อืมหืม หรือจะต้องไปตามซิสซี่วะ แล้วอีซิสซี่ไปไหนวะ หรือเราจะต้องไปนอนพักผ่อน อืม ห้องนี้ปลอดภัยสุดปะ ก็ไม่ใช่ ให้ไปไหนเนี่ย อืม ล็อก ล็อกเอ่ย อะไรวะ อืม อืม นี่ก็เปิดไม่ได้ อืม ให้ตูไปไหนเนี่ย อืม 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 โรงแรมก็ใหญ่ใหญ่เนาะ เดินกันมั่วนิ่มเลย Open Empty ห้องน้ำไม่มีอะไรเปิดไม่ได้ ซิงก์ก็ไม่มีอะไร ชักโครกก็ไม่มีอะไรอีก อะไรวะ อืม ฮึมฮึม ไม่มีอะไร อันนี้ต้องการพาสโค้ด เราจะไปหาตรงไหนวะ อืม ออกไปข้างนอกได้ไหมเนี่ย ออกไม่ได้ ล็อก อืม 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 ไม่มีอะไร นี่ก็ไม่มีอะไร อ้าว ห้องใต้ดิน ประ- ประตูมันถูกเปิดออก ชีพหายละ อือหือ ใครเปิดเนี่ย ต้องลงไปดูอีกแล้วเหรอ แล้วอี อี อี อีคอ คอเคสแมนมันจะออกมายัง ไฟ ไฟ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย อะไรวะ เรืองเรือง มีบางอย่างอยู่ตรงนี้ กุญแจสีทองแดง อี Crooked Man มันออกไปแล้ว ปิด กุญแจสีทองแดง เซฟ อี Crooked Man มันออกไปแล้ว แสดงว่ามันต้องอยู่ในโรงแรมนี้ ถูกไหม แล้วกุญแจนั้นเปิดอันไหน ความเป็นไปได้สูงสุดคืออันนี้ถูกด้วย บาร์ อะไรเนี่ย อืม กระดาษอะไรเนี่ยศูนย์ทับ x อีกแล้ว อืม มันอาจพูดถึง บ่นเรื่องงานว่ามันไม่ดี อะไรสักอย่างวะ มีอารมณ์เสียเหรอ The door to ฝาก อะไร อ๋อ ประตูห้องห้องเก็บอาหาร อยู่ชั้นแรก แลดูบ้าดีเนาะ Gas empty empty ขวดว่างเปล่า หึอะไรวะ แอลกอฮอล์ฉัน Brandy I got to drink this อืม มันบอกว่าไอ้ห้องห้องไอ้นั่นอะห้องอะไร store ของมันวะห้อง food store ที่อยู่ชั้นแรกอะ ใช่ไหมเราต้องไปที่นั่นเหรอแต่มันต้องการ passcode นี่ แล้วจะไปหา passcode มาจากไหนวะ สงสัย ฮึม ห้องนี้เนาะ passcode ไม่รู้อ่ะจะไปหามาจากตรงไหน อืมไม่มีอะไร นี่ก็ไม่น่ามีอีเวนต์อะไรพิเศษ The City มันไปไหนของมันวะ อืมตรงนี้ก็ไม่มีอะไร นี่ก็เปิดไม่ได้ นี่ก็ไม่น่ามีอะไร S ทู T ฮะอะไรนะ The Blackboard in room says Doctor Jerry และ Mister A อ่า here we go chapter หนึ่ง story on the chapter อะไรวะมันอ่านเรื่องอะไรนะ October สิบแปด โอ้ยตูไม่อยากอ่าน U W ถึง Z อืม มัวนี่อีกแล้ว G ถึง H I ถึง J K ถึง L นี่ก็ไม่น่ามีอะไร อืมหืมหืมไปไหนโอ้ อี Crooked Man ไม่ไม่มีทางปะปะปีศาจมันเป็นไปไม่ได้ชิบหายไปห้องไหนดีวะ เดวิดวิ่ง มันมาแล้วฉันฉันควรหนี เดี๋ยวห้องนี้มีห้องไหนเปิดได้มั่งวะหรือว่าเราต้องแบบบลิงบลิงบลิงออกไป ห้องหนังสือเข้าได้อีห้อง มันเข้าไปห้องที่มีรูจะเข้ามาห้องนี้หามะเขือทำไมเนี่ยเอ้าบลิงบลิงบลิงวิ่ง อี Crooked Man โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ มันไปห้องนั้นแล้วมันบิงใช่ไหม เรา เมื่อกี้เราลงมาเราได้วนคีย์จากข้างล่างเรามาห้องนั้นเราต้องไปฝั่งนั้นใช่ไหม เดี๋ยวต่อ part หน้าก็แล้วกันนะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ <laughs> ขอเกตแมน